จะเชื่อไหมครับ ถ้าผมจะบอกว่าคุณอย่าทำตามคำแนะนำของคนสำเร็จแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ถ้าหากว่าวันนี้ผมอยู่กรุงเทพนะครับ และผมอยากที่จะเดินทางขึ้นไปทางภาคเหนือเนี่ย มันจะมีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้ตัวผมเองเนี่ยขึ้นไปสู่ภาคเหนือได้ วิธีแรกเบสิกสุด เครื่องบิน หรือง่ายๆ ประหยัดมาหน่อย รถถูกต้องปะหรือจะ advance นิดนึง ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเหนือไหม หรือจะทำแบบว่ารักธรรมชาติอยากมองแบบว่าอะไรเพลินๆตาเพลินๆใจ ขี่จักรยานเอาป่ะ หรือว่าไม่เอาจักรยานอ่ะ เอาแบบว่าออกกำลังแบบออกกำลังสุดๆเลย คุณจะวิ่งไปไหม หรือว่าคุณจะเดินไป หรือถ้าเกิดคุณอยาก advance หาธรรมชาติอยากอยู่กับสายน้ำแสงแดด และเรือขึ้นเหนือได้นะ เอาป่ะ เห็นไหมครับว่าวิธีขึ้นเหนือเนี่ยมันมีหลากหลายวิธี แล้วแต่ละวิธีก็แตกต่างกัน ถ้าหากใครทุนดีหน่อยก็ไปเครื่องบิน ถ้าหากใครงบน้อยลงมาหน่อยก็ไปรถ แล้วรถในที่นี้ก็มีหลายแบบด้วย ไม่ว่าจะไปรถตู้หรือรถส่วนตัว รถเช่า มันขึ้นอยู่กับบริบทชีวิตของแต่ละคน คุณสะดวกแบบไหนคุณก็ไปแบบนั้น คุณโอเคแบบไหนคุณก็ไปแบบนั้น กลับกันครับ ถ้าหากว่าเรามาพูดถึงความสำเร็จในชีวิตเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราจะสำเร็จได้เนี่ย มันต้องมี pattern แบบนั้น มันต้อง หนึ่ง สอง สาม เป็น step อย่างนี้ แท้จริงแล้วมันไม่จำเป็นเลยครับ คนบนโลกใบนี้นะครับ มีอยู่กี่ล้านคน how to แห่งความสำเร็จเนี่ย มันก็มีเท่านั้นครับ สมมุติว่ามีคนอยู่แบบพันล้านคน วิธีที่จะสำเร็จก็มีอยู่ หนึ่งพัน ล้านแบบ เพราะว่าอะไร เพราะแต่ละคนมีสูตรสำเร็จที่จะไปเนี่ยแตกต่างกัน บางคนจะรู้สึกสำเร็จได้ต่อเมื่อมีรถสปอร์ต แต่บางคนเขารู้สึกว่าการที่เขาจะสำเร็จได้เขาแค่ได้อยู่กับครอบครัวทุกวัน แค่นี้ก็ถือว่าเขา success แล้ว เห็นไหมครับว่า pattern ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป คุณสะดวกยังไง คุณมีจริตยังไง คุณมีทุนเท่าไหร่ คุณก็ไปแบบนั้น ความสำเร็จก็เช่นเดียวกันครับ การที่คุณทำตามคนอื่นแบบเป๊ะๆเนี่ย แน่นอนครับว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่ได้ต้องการมาจริงๆก็ได้ สมมุติว่าคนสำเร็จเขาบอกว่า เฮ้ย คุณต้องอ่านหนังสือวันละเล่มนะ พ่อมึงตาย กูอ่านได้อาทิตย์ละเล่มก็เก่งแล้ว อะไรประมาณนี้ แต่ละคนแตกต่างกัน แต่ละคนมีเงื่อนไขในชีวิต มีจริต มีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกัน ประสบการณ์ในอดีตก็แตกต่างกัน ทุกคนมันล้วนแตกต่างกันหมด เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันไม่มี pattern ที่มันตายตัวครับ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราจะทำมันยังไงอะมันไม่สามารถจะ copy and paste ได้ เข้าใจป่ะ แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าอย่าไปฟังคำแนะนำของคนสำเร็จ ผมไม่ได้จะบอกอย่างนั้นนะครับ ผมกลับเชียร์ด้วยว่า เฮ้ย คุณไปฟังเยอะๆ ไปศึกษามาเยอะๆ เพราะคำแนะนำเหล่านั้นมันคือการที่เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากคนสำเร็จ คุณไม่สามารถที่จะทำตามเขาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แต่คุณสามารถที่จะเอาแง่คิด เอาความคิด เอาประสบการณ์ที่เขาผ่านมา เอาประสบการณ์ที่เขาพบเจอมา มาปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้ อันไหนมัน work ก็ใช้ต่อ อันไหนไม่ work มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่มันแค่ไม่เหมาะกับเรา คนแต่ละคนครับ มันมีเงื่อนไขความสำเร็จ มันมีจังหวะระยะเวลาที่จะสำเร็จเนี่ยแตกต่างกัน บางคนสำเร็จเร็ว บางคนสำเร็จช้า แต่นั่นมันไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าคุณไม่เลิกที่จะทำ ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณเอาจริงเอาจังกับเรื่องไหน คุณอยากประสบความสำเร็จกับเรื่องไหน ถ้าหากคุณไม่เลิกกับมัน ยังไงคุณสำเร็จแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าหากผมอยู่กรุงเทพผมจะเดินขึ้นไปเชียงใหม่ ยังไงสักวันหนึ่งผมก็ถึงแน่นอน ถ้าหากว่าผมไม่หยุดเดิน มันอาจจะถึงช้ากว่าเครื่องบินน่ะ แต่มันถึงแน่นอน ความสำเร็จก็เหมือนกันครับ คุณอาจจะไม่ถึงเร็วเท่าเพื่อน แต่แล้วไงอ่ะ ถ้าหากว่าคุณไม่หยุดเดิน ยังไงคุณถึงแน่นอนครับ หวังว่า FolkTalk episode นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผม Folk Thanasit